กายไม่ได้หมายความว่ามีแต่สรีระข้างนอกไม่มีจิตร่วมด้วยเลยกายคือสรีระคือร่างกายเป็นดินน้ำไฟลมเป็นมหาภูตรูปเฉยๆไม่ใช่รูปจะต้องมียี่สิบแปดที่นามห้าสามารถรับรู้ได้ถ้ากายมีแต่มหาภูตรูปสี่รูปอีกยี่สิบสี่ไม่มีด้วยไม่มีเลยก็คือคนประสาทไม่ทำงานประสาทกระทบกับรูปตาเช่นตากระทบกับรูปไม่มีภาวะสองภาวะสองจะเกิดได้ในความเป็นสัตว์ตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานมาจนกระทั่งถึงสัตว์สัตว์ที่มีตาหรือสัตว์ไม่มีตาก็รู้ได้โดยสัมผัสยิ่งคนเนี่ยเราพูดเราก็ศึกษาจากคนจากคนมีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายเป็นภายนอกสัมผัสกับสิ่งอีกสิ่งหนึ่งเป็นสองมันก็จะเกิดธาตุรู้ขึ้นมาเรียกว่านามรูปเพราะมันมีนามคือจิตวิญญาณเป็นตัวรู้มันมีตัวนี้เป็นตัวกำหนดรู้เป็นตัวประธานที่จะรู้เมื่อไปสัมผัสโดยเฉพาะกับภายนอกมันก็จะรู้ขึ้นมาครบความรู้ของความเป็นสัตว์โลกมันพวกที่ไปนั่งหลับตาทำสมาธิเนี่ยเป็นคนพิการคนไม่ครบภายนอกศึกษาไปแล้วก็หลงสะกดจิตไปครูบาอาจารย์ที่เป็นเดรัจฉีสอนออกนอกพุทธซึ่งเป็นบาปไปแล้วนะเป็นพวกที่เป็นผู้แสวงบุญเออเป็นผู้แสวงบุญนอกขอบเขตพุทธ
ให้คนเข้ามา